สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวันวิสาอังสุเกียรติถาวรค่ะ เป็นคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ค่ะ ตอนนี้รับผิดชอบในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ สิ่งที่คาดหวังมากที่สุดนะคะ ก็คือเราจะสามารถผลิตสื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อเอาไปช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ค่ะ เรารู้กันดีว่าเทคโนโลยีมันก้าวไกลมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณครูไม่ปรับวิธีการเรียนรู้ เด็กก็จะเรียนรู้ไปพร้อมกับครูไม่ได้ค่ะค่ะสำหรับเรื่องของ Metaverse นะคะ ก็จะได้รู้เทคนิควิธีการว่าเราจะสามารถผลิตสื่อออกมาได้อย่างไรบ้าง โดยที่สามารถนำหลาย ๆ สื่อจากหลาย ๆ แหล่งเรียนการเรียนรู้เนี่ยค่ะ มารวมกันอยู่ในที่เดียวที่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ เป็นภาพนิ่ง หรือเป็นข้อมูลแหล่งอื่น ๆ ที่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะ นอกจากนี้ยังได้เทคนิคจากท่านวิทยากรนั่นก็คือ วิธีการสร้างสื่ออย่างอื่น เช่น การใช้รูปภาพ ว่าถ้าเกิดเราจะสร้างภาพจาก AI เราสามารถทำด้วยวิธีใดได้บ้างค่ะค่ะ ที่ตั้งใจไว้นะคะ คือในเรื่องของการทำงานนะคะ ตัวส่วนตัวเองเป็นคนที่สนใจเรื่องของ Micro Learning เพราะฉะนั้น Micro Learning คือการทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในระยะเวลาที่สั้น โดยการใช้สื่อต่างๆเข้ามาประกอบ ตัวนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญมากเลยค่ะ อย่างตอนนี้ที่กำลังเริ่มทำอยู่นะคะ ก็คือสื่อเรื่องของภาษากับวัฒนธรรม ที่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้เกร็ดความรู้ต่างๆ ได้อย่างไม่จำกัดค่ะ มีผลมากๆเลยค่ะ เพราะว่านักเรียนนะคะใช้เทคโนโลยีมากในสมัยนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีที่ง่ายที่สุดที่เด็กจะสามารถเข้าถึงเนื้อหา หรือว่าบทเรียนได้ โดยที่เขาสามารถเรียนรู้แบบนำตนเองนะคะ หรืออีกในด้านหนึ่งก็คือในยุคสมัยนี้ค่ะ เราพยายามส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้เรียนรู้ตลอดเวลาถูกไหมคะ หรือที่เราเรียกว่า lifelong learning เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นตัวสื่ออันนี้จะไปช่วยประกอบให้นักเรียนสามารถเรียนรู้หรือว่าพัฒนาตนเองได้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะทางสพฐและมทรธัญบุรีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนการดำเนินโครงการ Metaverse โลกเสมือนจริง สู่ห้องเรียนเสมือนจริงค่ะ เพื่อพัฒนาทักษะครูและบุคลากรทางการศึกษา หวังว่าจะมีกิจกรรมอบรมดีๆ อย่างนี้ต่อเนื่องในทุกๆ ปี ขอบพระคุณค่ะ